สบายดี สบายดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเนาะ มื้อนี้อยู่กับ Channel YouTube เขยหล่าวังเวียงพี่น้องคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เขยหล่าวังเวียงสิพาทุกคน ไปเข้าครัวคือเก่าพี่น้องเข้าครัวตามเคยเนาะ สิพาพี่น้องไปเฮ็ด อาหารที่เฮาถนัดเนาะเฮาเคยเฮ็ดพี่น้องมื้อนี้เขยหล่าวังเวียงก็ได้ นี่มาทุกคน นี่ คน ใหญ่อหลีพี่น้อง ใหญ่บ่พี่น้องไอ้ปลาในมาตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย สดๆนี่ดูตามันพี่น้อง นี่ เห็นบ่เลือดยังออกอยู่พี่น้องนี่ ตาใสปิ๊งเลยพี่น้อง เราสิไปทำลาบ ปลาในกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ไป บ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องใหญ่แฮง เฮาไปกันเลยพี่น้อง ไป เราทำทำการแลเรียบร้อยพี่น้อง โอ้สดอะไรพี่น้องเอ้ยนี่ สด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  มีไข่นะพี่น้อง ไข่พวงหนึ่ง ไข่กับขี้เนี่ยเขาสีเห็ดแจวนะพี่น้อง เห็ดแจวขี้ป้าเนี่ย
เราเอาเนื้อที่เราแล่มาสับนะครับ สับให้มันละเอียดเด้อพี่น้องเด้อ สับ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 ให้มันละเอียดละเอียดก่อนที่จะเอาไปลาบ ส่วนตรงหัวมันแล้วก็ โครงกระดูกมันพี่น้องเราสิเอามาต้มเด้อพี่น้องใส่ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ต้นหอมไปแหน่พี่น้อง ปรุงปลาแดกน้ำน้ำปลาแดกแป้งนัวให้มันเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เกลือเด้อพี่น้องเราสิเอามาเฮ็ดใส่น้ำซุปลาบปลาเด้อพี่น้องสำหรับซุปลาบปลาเหนียวเรา ปลาเราก็สับมาเรียบร้อยพี่น้อง สับละเอียดละเอียดพี่น้องนะมีเครื่องหอมเราก็มีข่าซอย ต้นหอมซอย สะระแหน่พี่น้องแล้วก็ผักชีพี่น้อง พริกผงพริกป่นนี่แล้วก็ข้าวคั่วพี่น้องเด้อ น้ำซุปที่เราต้มหัวปลาเลยพี่น้องมาปรุงเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อน้ำซุปนี่เฮ็ดให้มันเย็นเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันเย็นๆก่อนเด้อจั่งไปใส่เนื้อปลาลาบของเรา
นะพี่น้อง ลงมือหลับเลย
บ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องลงมือกันเลย
พี่น้อง ลาบบ้าสารวันนี่ลาบลาบใส่ครกเด้อพี่น้องเด้อ ลาบเหนียวลาบเหนียว ลาบใส่ครก บ้านพี่น้องลาบแนวใดลาบป้า คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ ลาบเหนียว ปลาใน ตำพี่น้องตำ ตำเป็นละเอียดตำให้มันเหนียวๆนะพี่น้อง นี่น้ำซุปเนาะ เราจะใส่น้ำซุป น้ำซุปลาบปลาพี่น้อง เวลาเราตำเราก็สิค่อยๆ เติมน้ำซุปไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เราก็สิค่อยๆเติมน้ำซุปไปเรื่อยๆตำไปเรื่อยๆเนาะมันเหนียวๆ ครับพี่น้อง แป้งนัว ใส่ผงนัวลงไปเลยพี่น้องผงนัวไปตำเลย เราก็ใส่ข่าลงไปตำเลยพี่น้องเด้อข่าเราซอยซอย ข่าเราซอยลงไปตำใส่กันเลยมันเหนียวๆ ส่วนผักหอมเราสิใส่ทีหลังเลยพี่น้องผักหอม ก็ข้าวคั่วเราใส่ไปเลยข้าวคั่วเรา ข้าวคั่วนี่สิคั่วออกไหม้จักหน่อยเด้อพี่น้องมันจะได้หอมเด้อแบบเอาแบบบ้านๆเราเลยนะ
ไปแต่นี้ก็สมองว่า
ตามเลยผักหอมมาลงเลยพี่น้อง สะระแหน่ ต้นหอม คือว่าขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องลาบปลาเรา
น้ำ
บรรยากาศฝนตกเลยพี่น้องเอ้ย คนเข้ากันเลย หอมกลุ่มเลยพี่น้อง เติมน้ำซุปไปอีกหน่อยพี่น้องเอ้ยน้ำซุปน้ำซุป ตบใส่ด้วยลูกโดดพี่น้อง
ไม่มีเหนือละ
ไปลงไป เอ้ย เข้ากันเลยลูกโดดสุดยอด
พอแล้วว่าน้ำ น้ำพอแล้ววะ น้ำพอแล้ว
มาพี่น้องมามาเทกันเลย เออ นี่ นี่ครับพี่น้องลาบปลาลาบปลา เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ลาบปลาในลาบปลาใน เอาผักกลับพี่น้องเอ้ย ซี่ลาว กาดคืน แล้วก็ ยอด ผักสะเดาอ่อนพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หอมกลุ่มพี่น้องเอ้ย อ่ะ เฮ้ยนาได้ ผักซี่จังหน่อยพี่น้อง สมบูรณ์แบบ
เอาจะใส่กับไฟ
น้ำมานิดนึง นี่ แบบขัวเผื่อคนบอกกินดิบพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขัวจังหน่อย แบบขัว